ว้าว จระเข้ย่าง
จระเข้ย่างอร่อยอร่อยเลยจ้าโปรตีนสูงไขมันต่ำนะจ๊ะ น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเลยจ้า เนื้อนุ่มๆไม่เหนียวไม่คาวนะจ๊ะ
อ๋อ
กูอะเข้าใจนะเว้ยที่แบบ คนพัน
โอ้ เป็ดย่างแผงฤทธิ์ นี่หมึกปูเป้หมึกกระตอยทอด มาเดินตลาดเซฟวันนะคะ ตลาดนัดเซฟวัน
ไม่อะไรเลย
ใกล้สถานีรถไฟฟ้าคูคตนะคะ
แม่พูดนะว่าไม่เจาะหรอพอจะไปเจาะเขาบอกว่าจะเจาะจริงเหรออ้าวแล้วสรุปจะต้องเจาะหรือไม่เจาะ
มาเดินตลาดนัดเซฟวัน ตรงประตูกรุงเทพนะคะ มีขนม เยอะแยะของกินเยอะแยะเลยค่ะ ไม่แพงนะคะ ราคาหลักสิบถึงหลักร้อยจ้า เยอะแยะเลย ของกินเต็มไปหมด ผลไม้ น่ากินน่ากิน ขนมหวาน ขนมหม้อแกง ไทย
ขนมหม้อแกงครับ
เผือก
ให้ถ้วยไปเลยครับพี่ไข่ถั่วเผือกครับมีสามรส
น่ากินจัง
จากอยุธยานะครับอันนี้เผือก
อบร้อนๆ
อันนี้หม้อแกงเผือกอันนี้ถั่วสีแดงสีฟ้าเป็นหม้อแกงไข่ครับ
อืม
แช่เย็นได้5 วันนะครับ
เหรอคะ
อาจจะเจ้าเดียวในเซฟวันเลย
หม้อแกงมาจากไหนเหรอคะ
ฮะ
มาจากไหนคะ
อยุธยาครับ
อ๋ออยุธยา
ใช่ครับ
เผือกน่ากิน
ลองชิมได้นะพี่ ชิมได้นะครับ แช่เย็นได้5 วัน
อ๋อ
ไม่แช่เย็นได้2 วันจ้ะ
น่ากินจังเลยดูดิ
แต่อันนี้เป็นหม้อแกงเผือกเป็นเผือกล้วนๆเลยครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นหม้อแกงไข่อันนี้ไข่ล้วนแล้วก็มีหม้อแกงถั่ว อันนี้เป็นถั่วล้วน
เหรอ
เนื้อมันจะไม่เหมือนกัน
อืมถั่วจะอร่อยนะ
ใช่ครับดั้งเดิมโบราณ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช้ของไร่ทิพย์ครับพี่เนื้อจะคนละสีกันเลยพี่
อืม
ใช่ครับลองชิมได้นะพี่พอดีแดดมันออกผมยังไม่ได้ตั้งไง
เหรอ เหรอไหน
ใช่ไหม
อบมาร้อนๆนะ
ไม่เบาร้อนแล้วพี่
อ๋อ
ขนมถ้าร้อนๆมันจะไม่เซ็ตตัวมันจะทานแล้วมัน
ใช่ไหมอื
<laughs> ทานยาก
ม
ลองชิมได้พี่ อร่อยค่อยสั่งครับวันนี้มาไม่มา
อืมไหนคะ
จ้า แกงไข่
อาหารไทยโบราณนะเนี่ย
ใช่โบราณเลยพี่
ดูสิ อาหารเยอะแยะเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เนาะ
ชิมได้
ไหนคะ
ช้อนละคำได้พี่อันนี้ไข่นะ
อันนี้ไข่
อันนี้ถั่วตรงกลางถั่วแล้วก็สีเขียวเนี่ยเผือกล้วนเผือกหอม
อันนี้ไข่ อันนี้ถั่วอันนี้เผือก
ใช่ครับแค่ทั้งถ้วยเลยครับ
เหรอ
แวะชิมได้พี่3 ถ้วย 100แช่เย็นได้5 วันนะครับ
อืม
ดูเอาหน้าคนได้ อันนั้นถั่วพี่เนื้อเนียน
อืม
แตกต่างพี่ จะไม่เละไม่เหลวนะพี่อันนี้จะไม่แบบแทบจะไม่ผสมแป้งเลยพี่
อืม
ใช่ ช้อนใหม่ได้
ไม่เป็นไรเอาอันนี้ให้พี่เอาอันนี้ดีกว่าพี่เนี่ย
พี่ลองเลย นุ่มนี่เชิญครับ เชิญพี่นุ่ม หวานน้อยอันนี้เป็นเผือกล้วนเลยครับ
หืม
เป็นไงพี่
เอาถั่วดีกว่าถั่วอร่อย <laughs> หืม
พี่ช้อนทิ้งนี่มัน ช้อนทานเสร็จแล้วทิ้งนี่เลยจ้า
อืม น่ากิน
ครับขอบพระคุณครับพี่รับกี่ถ้วยดีฮะ
เอาอันนี้ก่อน
จ้ะ
อันนี้
ได้พี่
อ่ะ
ได้พี่จ้ะ
ไปกินตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถึงมาซื้อใหม่ <laughs> จ้ะ อาหารไทยๆรวมถ้วยไปเลยเหรอ
ใช่ให้ทั้งถ้วยเลยพี่
อ๋อ
ไม่ได้แคะออก
เหรอคะ อ่ะ อ่ะ
มีช้อนแล้วครับข้างใน
ครับผม
มะละกอ ครับผม
นี่ได้แล้ว เอาลองไปกินก่อน อร่อยเดี๋ยวมาซื้อใหม่
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้นี่ยำ ยำรสเด็ด ซื้อยำสักถ้วยหน่อยครับ ขายยังไงคะ
เผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะ
เอาเผ็ดมากครับ
ได้ค่ะ
ถ้วยเท่าไหร่ลูก
60 ค่ะ
โอเค
ให้ยำเลยหรือแยกน้ำคะ
ยำเลยยำเลย เดี๋ยวจะไปนั่งกินตรงโต๊ะนั่น